พี่น้องอีดีซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้กินบ่ได้นี่
เฮ็ดหยัง
บ่ได้กินหม้อนี่นี่มุเจ้าเสียใจแล้วบ่ดีดี
เฮ็ดหยังกินเชฟ
เออเห็นบ่เห็นบ่ ข่อยก็เออพ่อข่อยเด้
เฮ็ดเฮ็ดหยังกินเชฟในหม้อ
ไม่ยังในหมอน
ออมหนู
เออ
บ่แม่นได้ออมเมียดอกเมียซื้อหนูนี่
เออ
แต่ออมหนูหน้าบ้านเฮานี่น่ะเมียซื้อหนู
อันนี้ผู้ช่วยเชฟบ่ครับนี่
มากินหนู
เราอยู่ ลิ้นเราเราครับเรา
ครับ เรียนเราครับ
น้ำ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 ก็มี
น้ำ
น้ำเออ
วิสกี้
น้องไข่
นะ
น้องไข่ขาดน้ำอยู่บ่
อันได้จักหานาทีเด้อ
น้องไข่บ่ขาดน้ำนะแต่ก็ น้ำคุง
มาลองเบิ่งลวดผู้ใด เฮ็ดสุกินคักแล้วเด้นี่ ดูเด้อ เอ้ย หม้อบักใหญ่กินได้เบิดบ้านตัวนี้ บ่สิเฮ็ดให้คนเหลือใจแต่มันเฮ็ดให้เหลือใจบ่ได้เฮ็ดให้คนถูกใจพุ่นเด้ตอนนี้ แซ่บคัก เอ้ย นี่พอเซาคนแล้วตอนนี้
ชิมไหมพอชิมไหม
ไปซิมซิมลงไป
นิ้วชี้อย่าชี้หน้าตากล้องครับ
<laughs>
งอบ่ได้งอบ่ได้
งอบ่ได้งอบ่ได้พี่น้องครับบ่ได้ชี้เด้อพี่น้องเอ้ย
สี่งอบ่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อ
กดติดตามไป
ติดตามด้วยนะครับผม
อืมได้ พอ
อ้อมหนู
เอาไปใส่ก็เอาไปเด้อถ้วยน้อย
อ้อมหนูจังหวัดใดนี่
อ้อมหนูหนองคาย
ๆพ่อเด้อนี่
อ้อมหนองคายบ่ครับ
ปรุงหม้อได้น้องว่าสิกินเนื้อย่าง
ปรุงกับปรุงตัวปรุงกับข้ามใช้
อู้คักหลายพี่น้องอีสานบ้านเฮา หำบักใหญ่ครับหำหำหนูผู
ทำมีแต่ไก่
เอาขออนุญาตตัดคลิปได้พี่น้องเด้อเอาสองนาทีพอครับเอา ตัดแน่ตัดแน่เบาเลยพี่แกงไมโครไหม
ขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อแนวใดก็ได้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับ
สุขภาพสุขภาพ
จวด